นี่แบบนี้เลยทุกคน แล้วก็ดึง ปอกแบบนี้ นัดที่สอง นี่แบบนี้เลย เยี่ยมมากทุกคน นัดที่แบบนี้ นัดที่สอง แบบนี้ นัดที่สามติดกระจกเรียบร้อยทั้ง3นัดเลยนะครับผม สวัสดีครับพบกับเล็กค้ามีดนะครับแต่วันนี้ไม่ได้มารีวิวมีดจะมารีวิวปืนของเล่นตามที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้เลยมันคือปืนสไนเปอร์กระสุนอ่อนระบบ Bolt Action สำหรับในคลิปนี้ก็จะมีมา2รุ่นด้วยกันนะครับระบบการทำงานทุกอย่างขายของจริงมากๆเลยบอกได้เลยนะว่างานชุดนี้แจ่มแมวมากๆก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดขออนุญาตแจ้งข้อมูลให้ทราบอีกเล็กน้อยมันจะมีปืนอัดลมรูปทรงคล้ายกันกับ2ตัวนี้นะครับแต่ว่าไม่ใช่ระบบ Bolt Action เหมือน2ตัวนี้เป็นแค่ชักเพื่ออัดลมแล้วใช้กระสุนเม็ดกลมพลาสติกเท่านั้นไม่มีการคัดปลอกได้สมจริงเหมือน2ตัวนี้และราคาก็ถูกกว่า2ตัวนี้ด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับ2ตัวนี้ใช้กระสุนโฟมหัวพลาสติกแต่เท่าที่ผมดูแล้วนะครับ2ตัวนี้ค่อนข้างที่จะยิงได้เบากว่ารุ่นที่ใช้กระสุนแบบเม็ดพลาสติกนะครับเพราะฉะนั้นจึงถือว่าปืน2ตัวนี้ค่อนข้างที่จะไม่อันตรายเด็กเล่นได้นะครับแจ้งลูกค้าก่อนนะครับสำหรับลูกค้าที่ CF ปืนอัดลมของทางเล็กค้ามีดนะครับจะมีสติกเกอร์เล็กค้ามีดแถมไปให้ด้วยนะครับทุกกล่องกล่องละ1แผ่นนะครับส่วนใครอยากจะเอาสติกเกอร์นี้ไปติดไว้กันผีที่รั้วหน้าบ้านก็ได้นะครับผมรุ่นแรกตามที่เห็นนี่เลยนะครับผมประกอบไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นปืนสไนเปอร์ AWM นั่นเองนะครับนี่ที่หลายๆคนคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับในกล่องจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับแต่บอกได้เลยนะครับว่าครบชุดพร้อมเล่นแบบนี้เลยส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นรุ่น K98 นะครับหรือรหัสรุ่นของมันตัวนี้ก็คือ 98K นั่นเองเป็นปืนสไนเปอร์ในยุคสงครามโลกที่เราเคยเห็นคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนะครับอุปกรณ์ก็ได้พร้อมเล่นแบบนี้เหมือนกันนะครับ body ทั้งหมดเป็นพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกนะครับนี่แบบนี้เลยนะครับนี่ เหมือนกันนะครับเป็นพลาสติกทั้ง2ตัวเลยนะครับแต่ถือว่างานน่ะใช้ได้โอเคนะครับสมราคาขออนุญาตแจ้งให้ทราบก่อนเลยนะครับสำหรับราคาและช่องทางการติดต่อสั่งซื้ออยู่ใต้คลิปนี้และในคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆของตัวรุ่น AWM กันครับตัวนี้ผมต่อท่อเก็บเสียงมาให้แล้วนะครับท่อเก็บเสียงเป็นแบบจำลองนะครับความยาวรวมทั้งหมด 81.5 เซนนะครับเมื่อใส่ปลอกเก็บเสียงเข้าไปแล้วนะครับความยาวรวมทั้งหมดจะอยู่ที่ประมาณ108 เซนผู้ใหญ่ตัวใหญ่ๆถือก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้ำหนักรวมอุปกรณ์พร้อมกระสุนนะครับ720 กรัม1แม็กบรรจุได้6นัดนี่ครับใส่แบบนี้เลยส่วนสีก็เป็นนี่ครับสีเขียวดำแบบนี้เลยครับตามที่ท่านเห็นในคลิปนี้เลยนะครับ ทีนี้เรามาดูสเปคของตัวรุ่น K98 กันครับความยาวรวมเมื่อยังไม่ใส่ปลอกเก็บเสียงครับอยู่ที่ประมาณ78 เซนเมื่อใส่ปลอกเก็บเสียงเข้าไปแล้วความยาวรวมทั้งหมดจะอยู่ที่ 104 เซนครับน้ำหนักรวมอุปกรณ์นะครับ711 กรัมสำหรับสเปคก็คร่าวๆนะครับอาจจะบวกลบนิดหน่อย ใส่กระสุนได้ 6 นัดเช่นเดียวกันครับในแมกกาซีนสำหรับบางท่านนะครับอาจจะอยากทราบเรื่องความเร็วและความแรงของปืนนะครับว่ามันจะเร็วแรงสักแค่ไหนก็บอกได้เลยนะครับว่ามันเป็นแค่ของเล่นถ้าอยากได้เร็วและแรงกว่านี้แนะนำให้ไปซื้อบีบีกันนะครับแต่เท่าที่ผมไปหาข้อมูลมานะครับความเร็วและความแรงของกระสุนอยู่ที่ประมาณ 90 ถึง 100 ฟุตต่อวินาทีแต่ว่ามันเป็นกระสุนโฟมนะครับมันจะไม่เป็นอันตรายนะครับเด็กเล่นได้มันจะต่างกับตัวรุ่นที่ใช้กระสุนเม็ดกลมแบบพลาสติกนะครับตัวนั้นน่าจะความแรงน่าจะแรงกว่าตัวนี้แล้วสามารถยิงเลือดออกได้เลยนะครับแต่ตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูกระสุนกันครับไม่เป็นอันตรายแน่นอนแต่ยังไงก็เน้นย้ำไว้นะครับว่าอย่ายิงใส่หน้าใส่ตากันนะครับน้องๆหนูๆสำหรับตัวคา98ตัวนี้นะครับ body ก็เป็นพลาสติกเช่นเดียวกันครับแต่ว่าทำสีมาเลียนแบบคล้ายกับของจริงที่ทำจากไม้เลยนะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะฮะ นี่สวยงามมากๆเลยคลาสสิกจริงๆนะครับตัวนี้เมื่อท่านสั่งซื้อไปก็จะได้เป็นกล่องแบบนี้ไปเลยนะครับทั้งชุดเลยแบบนี้นะครับยาวๆแบบนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าอุปกรณ์ที่จะได้ไปมีอะไรบ้างครับเปิดกล่องขึ้นมาเลยครับแบบนี้เลยก็จะเจอถุงอุปกรณ์นะครับในนี้ก็จะมีอะไรบ้างครับมีขาทรายมีสายสะพายมีปลอกกระสุนทั้งหมด6ปลอกแล้วก็มีหัวกระสุนนะครับตัวนี้จะเป็นหัวกระสุนโฟมนะครับและตรงปลายก็เป็นพลาสติกแบบอ่อนนะครับมีกระสุนให้ทั้งหมด2แบบนะครับอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบนี้เป็นกระสุนโฟมนะครับหัวเป็นจุ๊บยางแบบนี้สามารถยิงติดกระจกได้นะครับมีแมกกาซีนนะครับแบบนี้ใส่ได้6นัดมี scope หรือว่ากล้องเล็งนะครับแบบนี้เลยนะครับนี่ไอตัวปรับตัวนี้เขาทำหลอกไว้เฉยๆนะครับเนี่ยหมุนออกมาไม่มีอะไรนะครับเนี่ยทำหลอกไว้เฉยๆนะครับแต่ตรงนี้สามารถปรับระยะได้อีกเล็กน้อยนะครับปรับได้เล็กน้อยนะก็อย่าไปซีเรียสมากนะครับมันคือของเล่นนะครับผมมีเลนส์ด้านในด้วยครับสามารถส่องได้นะด้านหน้าก็เป็นแบบนี้เลยนี่ครับแบบนี้เลยนะครับผมตรงนี้คือขาที่ยึดกับรางมีตัวลำกล้องนะครับนี่แบบนี้เลยเป็นพลาสติกนะครับเป็นตัวลำกล้องนะครับนี่แบบนี้แล้วก็มีปลอกเก็บเสียงนะครับนี่ แบบนี้เลยอันนี้สำหรับตัว AWM นะครับแล้วก็มีตัวปืนครับนี่แบบนี้ตัวปืนก็จะไปแบบนี้เลยครับนี่แบบนี้นะครับพานท้ายนี่ผมดูแล้วนะครับไม่สามารถปรับได้นะนี่ครับผม จริงๆมันจะปรับถ้าของจริงนะมันจะปรับยืดยาวได้นะครับตรงนี้ปรับสูงต่ำได้ตรงนี้ปรับไม่ได้นะทุกคนนี่ครับ body เป็นพลาสติกนะครับ นี่มีรางด้านข้างมาให้ด้วยนะครับราง Picatinny นะนี่สามารถติดอุปกรณ์เสริมได้นะครับตรงนี้ที่ยึดกับขาซ้ายนะครับ นี่แบบนี้ นี่ให้ดูกันคร่าวๆเลยนะครับผมนี่ สวยงาม ตรงนี้ครับที่ผมบอกว่าเป็นระบบ bolt action นะครับนี่งัดขึ้นมาอย่างนี้ครับดึงครับผมเนี่ยดึงแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ นี่ล็อกอย่างนี้แล้วก็ ยิงได้นะครับผมแบบนี้เลยตัวเฟรมปืนด้านล่างและชุดยิงนี้สามารถถอดแยกออกจากกันได้นะครับแต่พี่เล็กแนะนำก่อนนะครับว่าถ้าไม่จำเป็นอย่าไปถอดมันบ่อยๆนะครับเดี๋ยวมันจะหลวมอย่าว่าแต่ของเล่นเลยครับของจริงถอดเข้าถอดออกบ่อยๆก็หลวมเหมือนกันนะครับวิธีการถอดก็ไม่ยากครับนี่ปุ่มสีส้มที่อยู่ด้านล่างนี้ครับผมเนี่ย กดครับกดปุ่มสีส้มนี้กดครับ แล้วก็ยกตัวชุดยิงขึ้นครับผม นี่ฮะ แบบนี้แยกออกจากกันได้เลยครับนี่แบบนี้เวลาใส่ก็เอาใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับผม นี่ฮะล็อกแล้วครับผมนี่ง่าย ๆ เลย คลิปนี้อาจจะยาวนะครับ ก็ต้องขออภัยให้หลายท่านด้วยนะครับผมอยากจะรีวิวรายละเอียดให้ครบถ้วนครับ เวลาที่ของไม่ถึงท่านแล้วจะได้ใช้งานกันได้ถูกต้องครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการถอดประกอบปืนกันครับ ถอดปลอกเก็บเสียงนะครับ หมุนออกอย่างนี้เลย ขาทรายนะครับ เวลาที่เราจะพับเก็บนะครับ เราบีบด้วยนะครับเดี๋ยวบีบอย่างนี้นะครับ บีบอย่างนี้แล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้ครับ ถ้าเราไม่บีบเดี๋ยวมันจะหักนะทุกคน เวลาใช้งานเราก็บีบเหมือนกันครับ บีบแล้วก็ลงมาอย่างนี้ครับ นี่ฮะขาทรายก็ยังดุกดิกได้คล้ายของจริงเลย วิธีการถอดขาทรายก็ไม่ได้มีตัวล็อกอะไรครับ ดึงออกมาได้เลยครับ ขยับขยับขยับแล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับ นี่ฮะเลื่อนขยับออกมาเลยปลดแมกกาซีนนะครับปลดตรงนี้นะครับ ปุ่มสีส้มๆตรงนี้ด้านล่างนี่นะครับผมปลดตรงนี้ ดึงแมกกาซีนออกมาใส่ได้6นัด ตัว scope หรือกล้องเล็งนะครับ มีน็อตยึดตัวนี้ครับหมุนครับหมุน หมุนให้มันคลายนะครับ แล้วเราก็ถอดออกเลย ถอดลำกล้องและชุดยิงนะครับส่วนบนกดปุ่มตัวนี้ครับสีส้มด้านล่างกดตัวนี้ครับกด แล้วก็ยกออกได้เลยครับผม อย่างนี้เลยลำกล้องก็ยังแยกออกจากชุดยิงได้อีกนะครับ มันจะมีปุ่มล็อกตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ นี่เลื่อนลงมาอย่างนี้ครับ แล้วก็เลื่อนลำกล้องออกจากชุดยิงครับแบบนี้ครับ เท่านี้เองครับเรียบร้อยแล้ว เวลาประกอบนะครับ ก็เอาชุดยิงใส่เข้าไปกับเฟรมล่างนะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ ผม ใส่เข้าไป กดล็อกแล้วครับผม แล้วก็เอาลำกล้องครับสวมเข้าไป มันจะมีร่องของมันครับเลื่อนเข้าไปครับเลื่อนเข้าไปอย่างนี้ ล็อกแล้วครับเรียบร้อยเลย ตัวนี้มันจะล็อกไว้นะ ใส่ scope ครับใส่จากด้านหน้าก็ได้ ใส่จากด้านหลังก็ได้นะครับ แล้วแต่เราถนัดเลย บอกได้เลยนะสนุกมากนะครับผม พี่เล็กยังต้องมีเก็บไว้เล่นส่วนตัวเหมือนกันนะครับนี่ครับอย่าไปหมุนแน่นมากนะเป็นพลาสติกนะเอาแค่พอดีตึงมือนะครับ ใส่ขาทรายครับ โดยที่ให้ขาทรายมันหันออกไปด้านหน้ากระบอกปืนแบบนี้นะครับผมนี่ใส่เข้ามาในรางตัวนี้ครับราง นี่ดันเข้ามาให้มันสุดนะครับ นี่อย่างนี้เรียบร้อยแล้ว ใส่ท่อเก็บเสียงครับ นี่สวมเข้าไปได้เลยครับ ไม่ได้มีอะไรยึดอะไรสวมเข้าไปหมุนเข้าไปอย่างนี้ครับผมเวลาเอาขาทรายลงนะครับ นี่บีบตรงนี้ครับลงมาอย่างนี้นะครับ ใส่แมกกาซีนนี่ เรียบร้อยแล้วครับผมเท่านี้เองง่าย ๆนะครับ ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่ได้นะครับของตัวรุ่นคา 98 กันบ้างหรือว่า 98K นั่นเองนะครับก็เป็นกล่องคล้ายๆกันเลย เปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้เลย อุปกรณ์ทุกอย่างก็จะเหมือนกันกับตัว AWM นะครับนี่ตัวนี้ปลอกกระสุน 6 นัดนะครับแล้วก็มีกระสุน 2 แบบนะครับ หัวกระสุน 2 แบบมี เป็นกระสุนโฟม หัวพลาสติกนะครับ แล้วก็มีกระสุนโฟม หัวจุ๊บยางแบบนี้นะครับสำหรับยิงติดกระจกนะครับ แล้วก็มีขาทรายนะครับเหมือนกันนะปลอก 6 นัดนะครับ แล้วก็มีสายสะพายนะครับ แบบนี้เลยได้อุปกรณ์ไปพร้อมเล่นเลย มีแมกกาซีนนะครับนี่ใส่ได้ 6 นัดเหมือนกันนะครับ มี scope ให้เหมือนกันนะครับ scope ทั้ง 2 รุ่นนี้เหมือนกันนะครับนี่สามารถหมุนปรับได้นะครับ ปรับระยะได้นี่หน่อยนะครับผมตัวนี้ก็ตัวปรับพวกนี้ทำหลอกมาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็นตัวหมุนยึดนะครับ ก่อนที่เราจะประกอบแล้วก็คลายมันออกครับคลายตัวนี้นะครับ ให้รางมันขยายนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับผมมีปลอกเก็บเสียง แล้วก็มีชุดลำกล้องมาแบบนี้เลยครับผมนี่ แล้วก็มีตัวปืนนะครับ แบบนี้เลยนี่ฮะแบบนี้เลยเป็นพลาสติกนะครับทำสีเลียนแบบเหมือนสีไม้เหมือนของจริงเขานะครับ ผมแบบนี้ ระบบ bolt action เหมือนกันครับ คัดปลอกได้นะครับนี่แบบนี้ นี่ครับแล้วก็ดันเพื่อป้อนกระสุนครับเสร็จแล้วก็ล็อกตัวนี้ครับพร้อมยิง นี่ฮะสำหรับคา98ตัวนี้ก็สามารถถอดชุดยิงออกจากเฟรมล่างได้เช่นเดียวกันนะครับต้องขยับนิดนึงครับตัวคา98ค่อนข้างที่จะแน่นกระชับมากนะครับ มีปุ่มกดตรงนี้ครับกดเพื่อจะถอดชุดยิงออกครับชุดบนแยกออกจากชุดเฟรมล่างนะครับกดตัวนี้ครับกดแล้วก็ขยับขยับขึ้นไปอย่างนี้นะครับผมก็ออกแรงนิดนึงค่อยๆทำนะครับทุกคนนะอย่าไปรุนแรงกับมันมากนะมันเป็นพลาสติกนะครับทุกคน นี่ฮะแยกออกมาได้เลยครับชุดยิงกับเฟรมล่างนะครับแบบนี้เวลาทำอะไรก็ใจเย็นๆนิดนึงนะวัยรุ่นนะครับผมแล้วเราก็ใส่เข้าไปครับนี่ ใส่เข้าไปกับเฟรมล่างครับนี่ค่อยๆใส่เข้าไปนะใจเย็นนะครับผม กดล็อกครับ เนี่ยเรียบร้อยแล้วขออนุญาตมาสาธิตวิธีการถอดประกอบตัวคา98ให้ดูกันครับขั้นตอนแรกนะครับปลดแมกกาซีนก่อนก็ได้นะครับนี่ปลดแบบนี้ครับตัวนี้เป็นตัวปลดแมกกาซีนนะทุกคนสีส้มๆตัวนี้ใส่ได้6นัดครับตัวขาซ้ายก็ไม่ได้มีตัวล็อกอะไรนะครับแล้วก็ใช้นิ้วดันเลื่อนออกจากรางไปครับผมแบบนี้เลยนะครับแบบนี้ถอด scope หรือว่ากล้องเล็งครับหมุนตัวนี้ครับนี่ตัวนี้มันจะเป็นตัวหมุนล็อกไว้นะครับแล้วก็เลื่อนออกนะครับตัวนี้สำหรับตัวคา98นะครับทุกคนมันจะมีราง Picatinny มาให้2ตำแหน่งเลยครับมีตำแหน่งนี้กับตำแหน่งนี้ครับเราสามารถใส่ตรงไหนก็ได้ที่เราชอบนะครับกล้องเล็งเนี่ยหรือหาอุปกรณ์อื่นมาติดเสริมได้อีกนะครับถอดท่อเก็บเสียงหมุนออกเลยสำหรับตัวคา98นะครับเวลาที่เราจะถอดลำกล้องออกจากชุดยิงแยกออกจากกันนะครับต้องขยับนิดนึงเพราะมันจะมีเขี้ยวล็อกอยู่ด้านในสองข้างนี้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องกดปลดล็อกอะไรนะครับแต่เราก็ใช้แรงขยับขยับนิดนึงครับจับตรงนี้ครับขยับขยับนิดนึงขยับซ้ายขวาซ้ายขวาครับอย่างนี้ฮะนี่ฮะแบบนี้ นี่ครับผม เนี่ยทุกคนมันจะมีตัวล็อกอย่างนี้ตรงนี้นะครับอยู่ด้านในนะ สองด้านเลยนะครับตัวล็อกแบบนี้นะครับเวลาที่เราใส่นะเนี่ยเดี๋ยวพี่เล็กจะถอดให้ดูก่อนเดี๋ยวประกอบให้ดูอีกทีนะเดี๋ยวถอดแล้วก็เลื่อนออกไปอย่างนี้ได้เลยครับผมสำหรับตัวชุดบนตัวนี้นะครับเมื่อกี้พี่เล็กสาธิตให้ดูแล้วก็กดปุ่มตัวนี้ครับแล้วค่อยๆยกนะครับกดเลยครับผม แล้วค่อยๆยกมันขึ้นมานะครับใจเย็นๆนะครับค่อยๆขยับนะครับนี่อย่างนี้ทีนี้มาดูวิธีการประกอบตัวคา98กันครับผมใส่ชุดบนกับเฟรมล่างเข้าไปครับใจเย็นๆนะทุกคน ใส่เข้าไปครับขยับขยับนะครับให้มันเข้าที่แล้วกดแล้วมันก็ล็อกแล้วนะครับชุดบนกับเฟรมล่างประกอบตัวลำกล้องเข้ากับชุดยิงครับก็เอามาให้มันตรงร่องของเขานะครับผม นี่ครับค่อยๆเลื่อนเข้ามาครับให้มันตรงร่องแบบนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนมาเรื่อยๆครับเลื่อนมาเรื่อยๆนี่ฮะตัวนี้เห็นไหม เราก็กดนิดนึงขยับนิดนึงครับนี่เข้าแล้วเรียบร้อยล็อกแล้วครับผมใส่ขาซ้ายเข้ากับรางตรงนี้นะครับนี่ขาซ้ายก็เลื่อนเข้าไปเลยครับมันจะมีรางของเขานะครับแล้วก็ดันเข้าไปให้สุดครับนี่แบบนี้แล้วก็บีบมาครับแล้วก็อย่างนี้เลยนะครับผม ขาซ้ายก็ดุกดิกได้นิดหน่อยครับเหมือนของจริงเลยใส่ scope เข้าไปนะครับไปเลือกใส่ตรงนี้นะใส่ได้2ที่ครับแล้วแต่ชอบนะครับเลือกใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็หมุนตรงนี้นะครับตัวล็อกไว้นะครับเอาแค่ตึงมือพอท่อเก็บเสียงก็สวมเข้าไปได้เลยครับแล้วหมุนเล็กน้อยนะครับเข้าไปแบบนี้ให้มันสุดนะครับแบบนี้เลยใส่แมกกาซีน เรียบร้อยครับผมทีนี้เรามาสาธิตวิธีการเล่นกันนะครับสำหรับตัว AWM พี่เล็กใส่กระสุนทั้งหมด 6 นัดนะครับก็จะเป็นแบบจุ๊บที่สามารถยิงติดกระจกทั้งหมด 3 นัดนะครับแบบนี้เลยนะครับ นี่แบบนี้แล้วก็เป็นกระสุนโฟมหัวพลาสติกแบบนี้นะครับอีก 3 นัดนะครับเดี๋ยวเรามาสาธิต 3 นัดแรกแบบหัวจุ๊บยิงติดกระจกกันครับแมกกาซีนใส่เข้าตัวปืน ยกตัวนี้ขึ้นนะครับดึงลูกเลื่อนมาครับผมมันก็จะอัดลมไปในตัว นะครับแบบนี้ดังแกรกแล้วนะครับผมแล้วเราก็ดันไปเพื่อให้มันส่งกระสุนเข้ารังเพลิงครับนี่นัดแรกนะครับนี่ดันไปแบบนี้นะครับผมเข้าไปแล้วนะครับล็อกนะครับแบบนี้ยิงนัดแรกครับผม นี่ฮะติดกระจกเรียบร้อยนี่เห็นไหมทุกคนเนี่ยสนุกดีอ่ะและที่มันเท่สุดตรงนี้ทุกคนอารมณ์ feel คัดปลอกเหมือนของจริงเลยตัวนี้ครับคัดปลอกยกตัวนี้ขึ้นดึงมา ดึงลูกเลื่อนมานี่ฮะคัดปลอกไปแล้วหนึ่งนัดพี่เล็กขออนุญาตยิงขวดเปล่าให้ดูนะครับผมนัดแรกจัดไป นี่แบบนี้เลยทุกคนแล้วก็ดึงลูกเลื่อนคัดปลอกแบบนี้ นัดที่สอง นี่แบบนี้เลย โอ้โหเท่มากทุกคน นัดที่แบบนี้ คัดปลอกเคลียร์ปืนเคลียร์แล้วทุกคน แบบนี้เลยทีนี้มาสาธิตการยิงตัวคา98กันทุกคน นี่แบบนี้เหมือนกันนะครับระบบการเล่นเหมือนตัว AWM นะครับนี่ครับดึงลูกเลื่อนขึ้นมาแบบนี้นะครับผมป้อนกระสุน นี่แบบนี้ครับกระสุนจุ๊บดูดกระจกจัดไปนัดแรก ดึงลูกเลื่อนคัดปอก นัดที่สอง แบบนี้ นัดที่สามติดกระจกเรียบร้อยทั้ง3นัดเลยนะครับผมดึงลูกเลื่อนป้อนกระสุน แบบนี้โอ้โหอารมณ์ feel แบบเหมือนของจริงเลยทุกคน จัดไปหนึ่งนัด คัดปอก ป้อนนัดต่อไป ยิงแบบนี้ คัดปอก จัดไปขวดสุดท้ายแล้วก็คัดปอก นี่แบบนี้โอ้โหเจ๋งมากเลยทุกคนปืนเคลียร์วิธีการใช้งานง่ายๆยิงเล่นๆสนุกสนุกขำๆกันไปทุกคน เคลียร์ปืน สำหรับปลอกกระสุนและหัวกระสุนเหมือนกันนะครับทั้งสองรุ่นนะครับปลอกก็เป็นปลอกพลาสติกออกสีทองแบบนี้เลยนะครับปลอกแบบนี้ให้ทุกคนดูนะครับเท่าที่พี่เล็กไปหาข้อมูลมานะครับเห็นมีบางที่เขารีวิวไว้ว่าสามารถใส่กระสุนเจลได้ด้วยทุกคนใครที่มีกระสุนเจลก็ลองดูนะนี่ครับที่พี่เล็กบอกว่ามันไม่อันตรายนะครับมันเป็นกระสุนโฟมนะครับนิ่มๆแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ตัวสีน้ำเงินตัวนี้เป็นตัว หัวจุ๊บดูดกระจกนะครับแบบนี้นี่ นิ่มๆแบบนี้เวลาใช้งานก็เอาสวมเข้าไปเลยครับสวมเข้าไปแบบนี้สวมเข้าไปให้มันสุดนะครับแบบนี้อีกแบบหนึ่งก็เป็นกระสุนโฟมเหมือนกันนะครับนี่แบบนี้หนึบๆแบบนี้เบาๆนะครับตรงนี้ก็เป็นพลาสติกแบบอ่อนๆนิ่มๆนิดนึงนะครับผมตัวนี้นะอย่าลืมนะครับถึงแม้ว่าพี่เล็กบอกว่ามันไม่อันตรายเหมือนตัวเม็ดพลาสติกกลมนะครับตัวนั้นจะมีความแรงอันตรายโดนตาตาบอดได้เลย โดนเนื้อนี่ถึงกับเลือดออกได้เลยนะครับสำหรับอีกรุ่นหนึ่งครับตัวนั้นพี่เล็กไม่ได้เอามานะครับพี่เล็กเอาตัวนี้มาน้องๆหนูๆจะได้เล่นได้นะครับถึงแม้ว่าพี่เล็กบอกว่ามันค่อนข้างที่จะปลอดภัยไม่อันตราย แต่ก็เน้นย้ำไว้เลยนะครับ ว่าอย่าเล็งใส่หน้าใส่ตากันนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับเวลาที่เราจะเล่นนะครับ แล้วก็เอาหัวกระสุนมันใส่เข้าไปอย่างนี้ครับกดเข้าไปให้มันสุดตรงนี้เลยครับผมทั้งสองแบบเลยนะครับสำหรับท้ายคลิปนี้นะครับพี่เล็กขออนุญาตฝากเตือนน้องๆหนูๆหลายๆคนไว้นะครับ แล้วก็ทุกท่านนั่นแหละนะครับ ว่าไม่ว่าจะเป็นปืนจริง ปืนบีบีกัน หรือปืนอัดลมของเล่นแบบนี้นะครับ อย่าลืมคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะครับ คลิปก็อาจจะยาวไปต้องขออภัยให้หลายท่านด้วยนะครับ อยากให้ได้ข้อมูลที่ครบถ้วนกัน อย่าลืมนะครับสำหรับราคาและช่องทางการติดต่อสั่งซื้ออยู่ใต้คลิปนี้และอยู่ในคอมเมนต์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ